วาลาเลนกาฟอร์มหรูเปิดบ้านอัดเรนฮาม 3-1 ปิโตรุนโปรเอสติดูดีมีความหล่อในบ้านรับราปิดก็จัดไป 1-0 โหนยกทั้ง 2 ตัวทำงาน วิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้มาแล้วล่ะครับ 30 กรกฎาคม 2567 สำหรับผลงานหน้าช่องแอ๊ดดี้ทำงานแล้วก็เป็นไปตามคาดกันทั้งหมด 7 คู่นะครับแม่ไปพลาดคู่เดียวคือคู่แรกเท่านั้นเอง แต่เชื่อว่ากิจกรรมถ้าใครทายผลคู่แรกอาจจะมีแม่นยำกันเข้ามาก็ได้นะครับ ใครที่ติดตามก็น่าจะแฮปปี้กันไปแล้วครับ 7 คู่เมื่อคืนนี้แสดงความยินดีกันด้วยนะครับ แน่นอนว่าความพิเศษพิเศษแบบนี้ต้องที่ @ad33 ตัว V เบอร์ตองเด็ดสัตว์และโหนยกสามารถแอดมาตามติดกับแอ๊ดดี้กันได้ทุกวันและทุกคืนจะส่งตรงให้กับทุกท่านได้พิจารณากันนะครับ ฝากกิจกรรมเหมือนเช่นเคยนะครับ หน้าช่องวันนี้จะเป็นคู่ระหว่างอาร์เจนตินากับยูเครนนะครับ เม้นถ่ายผลใต้คลิปนี้ ทายถูกก็แคปหน้าจอส่งที่ @ad33 ตัว ติดต่อรับ 100 กันได้อย่างไรก็ตามครับ ติดตามในส่วนของบอลสดแล้วก็การไลฟ์กันได้เร็วๆนี้นะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้มาเจอวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ทาง YouTube Channel ในทุกวันและทุกคลิปนะครับ 8 คู่วันนี้มารอแล้วครับ ไปลุยกันต่อนะครับไปคู่แรกวันนี้ครับเป็นฟุตบอลโอลิมปิกนะครับรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับ ทางด้านของอาร์เจนตินาจะพบกับยูเครนครับแต่ตรงนี้ขึ้นมาสลับเป็นยูเครนพบอาร์เจนตินาอ่ะไม่เป็นไรนะครับ คู่นี้จะเล่นกันที่สนามกรูปามาสเตเดียมครับฮาเวียร์มาสเคราโนเป็นเฮดโค้ชของอาร์เจนตินาส่วนยูเครนก็จะเป็นลัสรานโรตานนะครับ ก็ในสถานการณ์กลุ่มนี้ครับ 2 นัดผ่านไปอาร์เจนตินามี 3 แต้มนะครับ ส่วนทางด้านยูเครนก็มี 3 แต้มเช่นกัน อีก 2 ทีมร่วมกลุ่มนี้โมร็อกโกและอิรักก็มี 3 แต้มเช่นกันครับ เพราะนั้นวัดกันนัดนี้นัดสุดท้ายนะครับ ยูเครนล่าสุดครับ พวกเขาชนะโมร็อกโกมา 2-1 นะครับ 0.75 เกมนี้พวกเขาทำได้แล้วก็มาสูงครับ ก่อนหน้านั้นแพ้อิรัก 2-1 นะครับ 0.25 ทำไม่ได้และมาสูง อุ่นเครื่องเสมอกับปารากวัย 2-2 ครับ ในบรรดา 10 เกมล่าสุดถ้าขึ้นมาจากตรงนี้มีอยู่ 4 เกมที่ทำได้แล้วก็แตะสูงถ้ารวมอุ่นเครื่องครับ ก็จะทำได้อยู่ทั้งหมด 6 เกมนะครับกำแพงสูง ส่วนอาร์เจนตินาครับ ล่าสุดพวกเขาชนะอิรักได้ 3-1 ครับกำแพง 1 ลูกทำได้มาสูง เกมแรกมีการแพ้ให้กับโมร็อกโก 1-2 เกมที่มีดราม่าเยอะๆนะครับ ก็กำแพง 1 ลูกทำไม่ได้และมาต่ำ อุ่นเครื่องมีแพ้กินีนะครับ 1-0 ครับกำแพง 1 ลูกทำไม่ได้และมาต่ำนะครับ 10 เกมล่าสุดขึ้นมาให้ดูจากตรงนี้ครับ ถ้ารวมเกมอุ่นเครื่องกับปารากวัยที่ชนะ 4-0 เนี่ย ก็น่าจะทำได้ทั้งหมด 5 เกมตามกำแพงแล้วก็แตะสูงก็น่าจะอยู่ที่ 7 เกมนะครับสำหรับทางด้านของยูเครนครับ รายชื่อผู้เล่นที่น่าจะต้องลงครับในแนวรุกก็จะมี ดานิโลสตีการครับเป็นตัวความหวังให้แดนหน้า ส่วนทางด้านอาร์เจนตินาครับยังคงมีจูเลียนอัลบาเรสฝากความหวังกับแนวรุกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้นะครับ คู่นี้ครับกำแพงครับอาร์เจนตินาครับ 0.75 นะครับได้ 0.82 1 ลูกได้เต็มสูง 2.5 ได้ 0.78 และต่ำได้ 0.95 คู่นี้ผมมองว่าในเรื่องของเกมรุกอ่ะไม่ได้เป็นห่วงอะไรครับแต่ว่าเกมรับก็ถือว่าค่อนข้างมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่นะครับยังไงก็ตามครับใครชนะคือเข้ารอบครับเสมอก็ต้องดูอีกคู่ด้วยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับกำแพงแบบนี้กับอาร์เจนตินาถือว่าไม่มากไม่มายเกินไปนะครับ 0.75 กำลังดีผมมองว่าด้วยมาตรฐานอาร์เจนตินาดูดีกว่ายูเครนชุดนี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อยครับแต่เชื่อว่าอาร์เจนตินาอย่างน้อยจะเฉือนยูเครนได้ครับให้ชนะที่2-1ครับลุ้นฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับ คู่ต่อไปครับเกมในกลุ่ม B โมร็อกโกกับอิรักนะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับอาร์เจนตินากับยูเครนเหมือนกันแล้วก็มี3แต้มเหมือนกันด้วยจะเตะกันที่อาริอันริเวราครับเทริกเซดิยูเป็นเฮดโค้ชโมร็อกโกนะครับส่วนทางด้านอิรักก็จะเป็นราดี้เชไนชิลสำหรับ2ทีมนี้ครับก็มี3แต้มเท่ากันกับทางด้านของอาร์เจนตินาและก็ยูเครนนะครับผลงานของโมร็อกโกครับล่าสุดในการเจอกับทางด้านอิรักเนี่ยเจอกันมาในการอุ่นเครื่องวันที่13ตุลาคมปีที่แล้วโมร็อกโกแพ้อิรัก0-1นะครับ 0.75 เลยทำไม่ได้และมาต่ำส่วนทางด้านการลงสนามล่าสุดพวกเขาแพ้กับยูเครน2-1ครับ 0.75 ทำไม่ได้เองแล้วก็มาสูงนะครับพวกเขาเอาชนะอาร์เจนตินาได้ในเกมแรก2-1กำแพงอาร์เจน1ลูกพวกเขาเลยทำได้ครับโมร็อกโกแล้วก็มาสูงเสมอกับเบลเยียม 2-2 ครับ 0.5 ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงครับดูจากตรงนี้ถ้าทำตามกำแพงได้รวมเกมกับเวลด้วยนะครับก็ทำได้อยู่4เกมแตะสูงก็4เกมอิรักครับล่าสุดพวกเขาเล่นกับเจน่าสุดจะต้านเลยนะครับ3-1ครับพ่ายแพ้มากำแพง1ลูกแล้วก็มาสูงพวกเขาเอาชนะทางด้านยูเครนได้ก่อนในเกมแรก2-1ครับ 0.25 ของยูเครนครับเป็นอิรักทำได้แล้วก็มาสูงนะครับอุ่นเครื่องแพ้อียิปต์2-1ครับเกมนี้ทำไม่ได้นะครับ คู่นี้ครับทางด้านของอิรักเนี่ยสำหรับทางฝั่งอิรักทำตามกำแพงได้10เกมล่าสุดอยู่ที่4เกมครับถ้าแตะสูงน่าจะ5เกมโมร็อกโกครับจะมีอับเดสซาเมตเอสซาซูรีนะครับแล้วก็ทางด้านโซฟิยานราฮิมีรวมถึงอเลเซ่เบนซีเกอร์นี่คือแนวรุกของโมร็อกโกส่วนอิรักก็จะมีไอมันฮุสเซนครับยูเซฟอามยินแล้วก็ทางด้านของอาลียาซิมเอลไอบีกำแพงโมร็อกโกครับ1ลูกครับ 0.86 0.75 ได้ 0.70 สูง 2.75 ได้ 0.92 และต่ำได้ 0.91 คู่นี้ถึงแม้ว่าโมร็อกโกจะฟอร์มดูดีกว่ามากครับแต่เกมล่าสุดก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าพวกเขามีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้กำแพงมา1ลูกแบบนี้กัดฟันอยู่อิรักครับมองว่าอย่างน้อยอิรักจะตื้อแบบว่ามีแต้มได้นะครับให้ยิงกันที่1-1ครับแบ่งแต้มกันไปแล้วก็ต้องไปลุ้นครับว่าใครจะเข้ารอบครับมองว่าเกมนี้อย่างน้อย1-1ต้องดูผลคู่อาร์เจนกับยูเครนไปด้วยครับให้เสมอกันครับแบ่งแต้ม คู่ที่ 3 ครับ เลือกคู่สหรัฐอเมริกากับกีนีในกลุ่ม A มานะครับ เล่นกันที่สนาม Geo Froyกีชานะครับ มาโกมิโตวิชครับเฮดโค้ชของสหรัฐอเมริกา ส่วนทางด้านกีนีก็เป็นกาบาดิยาวาร่าสำหรับคู่นี้ครับในกลุ่ม A ฝรั่งเศสนำเป็นจ่าฝูงที่ 6 แต้มนะครับ ตามด้วยสหรัฐอเมริกา 3 แต้ม นิวซีแลนด์ 3 แต้ม และกีนียังไม่มีแต้มครับ ถ้ากีนีอยากจะเข้ารอบอย่างน้อยต้องชนะสหรัฐอเมริกาและลุ้นให้ทางด้านของนิวซีแลนด์เนี่ยไม่มีแต้มกับฝรั่งเศสนะครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาล่าสุดเคยเจอกับกีนีมาในเกมอุ่นเครื่องเดือนมีนาคมเนี่ยข่มมาเลยนะครับชนะได้ 3-0 นะครับส่วนอเมริกาครับล่าสุดชนะนิวซีแลนด์ 4-1 ครับถล่มเลยครับ 0.75 ทำได้และมาสูงแต่ว่าเกมแรกเนี่ยพวกเขาโดนฝรั่งเศสอัดไป 3-0 ครับทำให้ตอนนี้ยิงได้ 4 แล้วก็เสีย 4 ประตูนะครับบวกลบ 0 1.25 ทำไม่ได้ในเกมกับฝรั่งเศสแล้วก็มาสูงนะครับอุ่นเครื่องมีแพ้ปารากวัยด้วยครับ 0-1 ถ้าดูจากตรงนี้ 10 เกมล่าสุดทำได้อยู่เพียงแค่ 2 เกมนะครับแต่ถ้าก่อนหน้านี้ที่เคยเจอกันแล้วก็ยิงถึง 3-0 เนี่ยก็น่าจะทำได้อยู่ 3 จาก 10 เกม แล้วก็แตะสูงครับขึ้นมาที่ 4 เกมนะครับสำหรับทางด้านของกีนีครับกีนีเพิ่งจะแพ้ฝรั่งเศสมา 1-0 ครับ 1.75 พวกเขาทำได้ตามกำแพงแต่ว่าไม่มีแต้มติดมือแล้วก็มาต่ำนะครับเพราะว่า 1-0 เท่านั้นกีนีกับนิวซีแลนด์ครับพวกเขาก็แพ้ 1-2 นะครับทำให้เกมแรกพวกเขาไม่มีแต้ม 0.25 ก็ยังโดนนะครับแล้วก็ถือว่าเกมนี้มาสูงนะครับพวกเขาแพ้นิวซีแลนด์ 1-2 มีอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ชนะอาร์เจนตินาได้ 1-0 ครับกำแพง 1 ลูกของอาร์เจนตินากีนีทำได้แล้วก็มาต่ำนะครับ10 เกมล่าสุดถ้าขึ้นมาตรงนี้ครับพวกเขาก็ทำได้อยู่เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นแล้วก็แตะสูงที่ 3 เกมนะครับสหรัฐอเมริกาครับตัวผู้เล่นในแนวรุกก็จะมีแพ็กสเตน อารอนสัน ดันแคน แม็กควายแล้วก็เควิน เปรเดสส่วนทางด้านกีนีครับนาบีเกอิต้าอาเกสติเมบาแล้วก็อาเลอิกซ์โมริบาการูมาคู่นี้กำแพงครับอยู่ที่สหรัฐอเมริกา 1 ลูกได้ 0.83 1.25 ได้เต็มนะครับสูง 2.75 ได้ 0.88 และต่ำได้ 0.95 เกมนี้ผมมองว่ากำแพงของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะสูงเกินไปครับ1 ลูกแล้วก็ 1.25 เนี่ยเกมนี้เชื่อว่ากีนียังไงก็ต้องการจะชนะนะครับเพราะฉะนั้นกีนีจะทุ่มเททุกอย่างที่มีครับถึงแม้ว่าอุ่นเครื่องกันมาไม่กี่เดือนเนี่ยอเมริกาจะดูดีกว่าก็ตามครับเกมนี้ให้คู่นี้ครับแบ่งแต้มเหมือนกันนะครับให้เสมอกันไปที่1-1 หรือไม่กีนีมีลุ้นเบียดชนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับถ้าจะลุ้นก็ลุ้นกีนีนะครับ คู่ที่ 4 ครับเราเลือกเกมในกลุ่ม D นะครับปารากวัยกับมาลีครับเตะกันตี 2ครับสนามปาร์คเดอะแพลงครับคาร์ลอสจาร่า ซากุเยนะครับเป็นเฮดโค้ชของปารากวัยส่วนทางด้านมาลีก็จะเป็นอาลูบาดาดิอาโลคู่นี้ปารากวัยครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดพวกเขามีอยู่3แต้มนะครับตามหลังญี่ปุ่นอยู่3แต้มเพราะญี่ปุ่นเป็นจ่าฝูงเกมนี้กลุ่มนี้นะครับอยู่6แต้มส่วนมาลีกับอิสราเอลมีแต้มเดียวครับปารากวัยต้องการเพียง1แต้มครับโดยไม่ต้องไปสนคู่ญี่ปุ่นกับอิสราเอลนะครับพวกเขาก็จะเข้ารอบตามญี่ปุ่นไปทันทีครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของปารากวัยล่าสุดพวกเขาชนะอิสราเอลได้4-2ครับ 0.25 ทำได้และมาสูงแพ้ญี่ปุ่นในเกมแรก 5-0 ครับ 0.25 ต้านทานไม่อยู่จริงๆโดนยำเละแล้วก็มาสูงนะครับอุ่นเครื่องเสมอยูเครน 2-2 ครับดูจากตรงนี้ทำตามกำแพงได้ทั้งหมดอยู่ที่3จาก10เกมเท่านั้นแล้วก็ถ้าแตะสูงนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่6เกมนะครับรวมเกมเสมอยูเครน 2-2 และเกมที่โดนอาร์เจนตินาชนะ 4-0 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนมิถุนาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับสำหรับทางด้านของมาลีครับพวกเขาแพ้ญี่ปุ่นล่าสุด 1-0 0.5 ต้านมาอยู่และก็มาต่ำพวกเขาเสมอกับอิสราเอลในเกมแรก1-1ครับ 0.25 ทำไม่ได้และมาต่ำอุ่นเครื่องชนะโบบิกนีนะครับ 0-3 นั่นคือเกมสุดท้ายที่พวกเขาชนะได้ในวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ 10 เกมล่าสุดถ้าดูจากตรงนี้น่าจะทำได้อยู่ 6 เกมรวมเกมชนะในการอุ่นเครื่องกับโบบิกนีแล้วก็แตะสูงครับขึ้นมาอยู่เพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับปารากวัยครับตัวผู้เล่นเกมนี้ต้องฝากความหวังกับมาซิโล ฟาเบียเฟอร์นันเดส เบนิเตสนะครับในแดนหน้าแล้วก็ทางด้านของมาลีครับก็จะมีทางด้านทิโมโกดิอาร่านะครับรวมถึงชิคาน่าดุมเบียนี่คือความหวังในแดนหน้านะครับของทางด้านมาลีคู่นี้ครับมีกำแพงเสมอปารากวัย 0.79 แล้วก็ 0.25 ได้เต็มนะครับสูง 2.5 ได้ 0.90 และต่ำได้ที่ 0.93 ปารากวัยต้องการ1แต้มครับแต่การได้1แต้มจากเกมแบบนี้มันค่อนข้างจะยากจริงนะครับเกมนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูดีกว่าทางด้านมาลีเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับปารากวัยครับเพราะว่ามาลีก็ต้องการที่จะชนะเพื่อจะลุ้นเข้ารอบนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับเชื่อว่าทางด้านของมาลีมีโอกาสจะไม่แพ้ครับเต็มที่น่าจะเสมอกันไปครับอย่างน้อยก็1-1เช่นกันแต่ถ้าจะลุ้นชนะลุ้นมาลีให้เบียดชนะ1-2ครับเพราะนั้นมองว่าเกมนี้ลุ้นทีมชาติมาลีครับ คู่ที่5ครับอิสราเอลกับญี่ปุ่นนะครับอิสราเอลต้องการชนะญี่ปุ่นนะครับนี่เป็นเกมในกลุ่มดีเหมือนกันนะครับถ้าชนะต้องลุ้นให้คู่ระหว่างปารากวัยกับมาลีเต็มที่อย่างน้อยต้องมีการเสมอกันแล้วก็อิสราเอลต้องยิงญี่ปุ่นเยอะๆครับประมาณนั้นทางด้านคู่นี้เล่นกันที่สตาร์ดเดลาโบชูนะครับกาลูซอนเป็นเฮดโค้ชของอิสราเอลส่วนญี่ปุ่นโกโอยวะคู่นี้ผลงานของทางด้านของอิสราเอลครับเพิ่งจะแพ้ปารากวัยมา 2-4 ครับ 0.25 ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงนะครับเสมอกับมาลีในเกมแรก1-1 0 0.25 ของทางด้านมาลีอิสราเอลทำได้นะครับแล้วก็มาต่ำส่วนญี่ปุ่นครับเพิ่งจะชนะมาลีได้ 1-0 0.5 ทำได้และมาต่ำก่อนหน้านั้นยำปรากวัยไป 5-0 0.25 ทำได้และมาสูงนะครับอุ่นเครื่องเสมอกับฝรั่งเศส 1-1 ก็ 1.25 ฝรั่งเศสญี่ปุ่นทำได้และมาต่ำก็ในบรรดา 10 เกมล่าสุดเนี่ยทางด้านญี่ปุ่นก็ทำได้ถึง 7 เกมตามกำแพงนะครับแต่ว่ามีเกมสูงอยู่เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของอิสราเอลฝากความหวังในแนวรุกกับทางด้านรีเอลอาบาดานะครับแล้วก็ดอตูเกมานรวมถึงทางด้านอิตาเน่อาซูเลนะครับญี่ปุ่นครับแนวรุกเต็มไปหมดครับโกกิไซโตะมาโอโฮโซยะแล้วก็ทางด้านของฟูกิยามาดะนะครับคู่นี้ครับกำแพงทางด้านของญี่ปุ่น 0.5 ได้ 0.91 0.75 ได้เต็มและสูง 2.5 ได้ 0.83 และต่ำได้เต็มยังคงมองว่ามาตรฐานของญี่ปุ่นยังคงดีครับถ้าอิสราเอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ญี่ปุ่นน่าจะรับแล้วก็ใช้จังหวะ transition นะครับจากรับสู่รุกเนี่ยโอกาสที่ญี่ปุ่นจะเล่นด้วยความเร็วแล้วก็โต้กลับไปลุ้นประตูเนี่ยมีสูงครับมองว่าเกมนี้ยังไงก็ยังลุ้นญี่ปุ่นต่อไปครับให้ญี่ปุ่นเฉือนชนะอิสราเอลครับอย่างน้อยที่ 2-1 ครับยังเชื่อว่าเกมนี้อิสราเอลอาจจะได้สัก1ประตูแต่สุดท้ายคุณภาพของญี่ปุ่นครับถึงแม้ว่าต้องการแค่แต้มเดียวหรือว่าถึงแม้ว่าจะแพ้ได้เหมือนกันแต่ก็เข้ารอบครับแต่เชื่อว่าญี่ปุ่นยังดูดีกว่า 1-2 ครับญี่ปุ่นเก็บ3แต้มส่งท้ายครับ คู่ที่ 6 ครับ เราเลือกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ เกมที่สนามโซคูสราโคกูครับ ทางด้านของเฟเนบาเช่จะพบกับลูกาโน่นะครับ คู่นี้เกมแรกเนี่ยยิงกันเยอะเลยครับ เฟเนบาเช่เฉือนมาได้ 4-3 นะครับ เกมนี้ก็จะเล่นที่บ้านเฟเนบาเช่ครับ ก่อนหน้านี้เล่นที่บ้านลูกาโน่มานะครับโชเซ่มูรินโญ่ครับนำทัพเฟเนบาเช่เจอกับมัตเตียครอกซี่ตอตินะครับเฟเนบาเช่ในเกมล่าสุดนะครับไอ้พวกตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วนะส่วนลูกาโน่เพิ่งลงเล่นสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกมาได้2เกมแล้วเก็บมาได้6แต้มนะครับสำหรับทางด้านของเฟเนบาเช่ครับเกมแรกชนะลูกาโน่ 4-3 นอกบ้านครับ 0.25 ทำได้แล้วก็มาสูงยิงกันถึง7ประตูอุ่นเครื่องมีชนะฮาวซิตี้ได้ 5-1 ครับกำแพง1ลูกทำได้แล้วก็มาสูงมากชนะสตาร์บูครับ 0-4 ครับ 0.25 ทำได้และมาสูงดูจากตรงนี้ครับถ้าทำได้ตามกำแพงฝรั่งทางด้านของเฟเนบาเช่ครับทำได้ทั้งหมดที่6เกมนะครับแล้วก็แตะสูงครับน่าจะอยู่ที่ทั้งหมด5เกมนะครับลูกาโน่ครับเพิ่งจะลงเล่นในสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกบุกไปชนะบาเซิลได้ 2-1 กำแพงเสมอทำได้และสูงต่ำเป็นเจ้าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนหน้านี้แพ้คาบ้านกับเฟเนบาเช่ 3-4 0.25 ก็เลยทำไม่ได้นะครับมาสูงพวกเขาชนะกราสฮอปเปอร์ได้ในเกมแรก 2-1 ครับ 0.75 ทำได้และมาสูงดูจากตรงนี้ครับพวกเขาทำได้อยู่ทั้งหมดที่6เกมครับแตะสูงถ้ารวมเกมกับอินเตอร์มิลานในการอุ่นเครื่องก็สูงอยู่5เกมนะครับเฟเนบาเช่ครับเกมนี้พวกเขาก็กำแพงครับ 1.75 ถือว่าเยอะทีเดียวนะแล้วก็มีได้ที่ 0.99 รวมถึง 1.5 ได้ 0.78 นะครับสูง 3.3.5 ได้ 0.91 แล้วก็ต่ำได้เต็มนะครับคู่นี้ครับเฟเนยังขนสไตล์อย่างคับคั่งนะครับลงสนามแน่นอนเพราะยังไงก็ตามเล่นในบ้านแบบนี้โอกาสจะชนะลูกาโน่มีครับแถมยังเล่นในโซกุสราโคกูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าเฟเนมีสิทธิ์ชนะลูกาโน่ได้ขาดครับให้เฟเนเปิดบ้านชนะทางด้านของลูกาโน่ที่ 4-1 ครับเหนือกว่าเยอะและเล่นที่นี่ด้วยเพราะไงก็ตามยิงขาดแน่นอนครับ คู่ที่ 7 นะครับทางด้านของสโลวานบาติสลาวากับเซลเย่ซึ่งในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกในเกมแรกที่บ้านเซลเย่เสมอกันมา1-1ครับวันนี้จะเล่นกันที่ National Football Stadium ครับแหมชื่อตรงดีจริงๆวลาดิเมียร์ไวส์ครับเป็นเฮดโค้ชของสโลวานบาติสลาวาส่วนทางด้านทีมเยือนเซลเย่ก็จะเป็นเดเมอร์เคิชนานะครับคู่นี้เกมแรก1-1ครับเกมนี้เอาว่าตรงๆครับใครชนะไม่ว่าจะช่วงไหนก็เข้ารอบนะครับสโลวานบาติสลาวาล่าสุดเล่นในลีกสโลวาเกียนัดแรกชนะมาได้ 4-1นะครับเก็บ3แต้มมาได้ส่วนทางด้านพับลิคัมเซลเย่ในลีกของสโลเวเนียพวกเขาก็ชนะมาได้1เกมนะครับนัดแรกเลย 2-1 เก็บ3แต้มได้เหมือนกันทีมจากสโลวาเกียเจอกับทีมจากสโลเวเนียนะครับเจอกันเมื่อเกมแรกเสมอกัน 1-1 กำแพงก็เสมอเจ้าทางกำแพงและมาต่ำนะครับสำหรับทางด้านของบาติสลาวาเพิ่งจะชนะโคมาโนในเกมแรกของดิวิชั่น1สโลวาเกีย 4-1 ครับ 1.5 ทำได้มาสูงแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้ในเกมแรกพวกเขา ชนะทางด้านของ FC สตูกาชิมลัมนะครับ 2-1 ครับก่อนหน้านั้นก็ชนะในบ้าน 4-2 2 เกมนี้กำแพง 0.5 และ 1 ลูกทำได้และมาสูงทั้ง 2 เกมนะครับแล้วก็เกมที่เล่นกับทางด้านของพับลิคัมเซลเย่เสมอมา 1-1 นอกบ้านก็เกมนี้เจ้าต่างกำแพงมาต่ำนะครับ10 เกมล่าสุดของโซวานบาติสลาวาเขาขึ้นมาอยู่ที่ 4 เกมครับแต่ผมมองตรงนี้น่าจะ 5 เกมแล้วก็แตะสูงครับอยู่ที่ 5 เกมถ้ารวมเกมอุ่นเครื่องกับ เบอร์เวสลินด้วยนะครับที่ชนะ 5-1 ส่วนทางด้านของพับลิคัมเซลเย่เพิ่งจะเสมอกับโซวานบาติสลาวาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละครับล่าสุดอย่างที่บอกไปว่า 1-1 ครับเจ้าต่างกำแพงแล้วก็มาต่ำในนัดแรกของสโลเวเนียดิวิชั่น1ครับชนะ NK Bravo 2-1 1 ลูกเจ้าต่างกำแพงมาสูงและก่อนหน้านั้นชนะฟอร่าทาริน 2-1 นะครับรวมถึงถล่มได้ในเกมที่บุกเยือนถึง 0-5 ผ่านฟอร่าทารินมา 7-1 เลยนะครับกำแพงเกมที่เล่นในบ้านเนี่ย 2.5 ทำไม่ได้มาต่ำแต่ว่าเกมไปเยือนกำแพง1ลูกทำได้มาสูงครับถ้าดูจากตรงนี้ขึ้นมาอยู่แค่2เกมเท่านั้นที่ทำได้ตามกำแพงจาก10เกมล่าสุดแล้วก็แตะสูงครับน่าจะอยู่ที่ทั้งหมด4เกมนะครับมีเกมกับโอเตลุนกาลติด้วยที่ยิงกันถึง5ประตูสำหรับสโลวานบาติสลาวาแล้วก็ทางด้านของเซลเย่ครับกำแพงโซวานบาติสลาวา 0.5 ได้ 0.97 นะครับสูง 2.5 ได้ 0.85 และต่ำได้ 0.96 สโลวานบาติสลาวายังคงดูดีนะครับกำแพงไม่ได้สูงเกินไปครับ 0.5 ลุ้นได้ครับเกมนี้เล่นในบ้านแบบนี้ยังไงก็น่าจะผ่านเซลเย่ได้ให้ชนะที่ 2-0 ลุ้นทางด้านของสโลวานบาติสลาวาครับ คู่สุดท้ายครับคู่ที่8ฮัมรูนสปาร์ตันกับบอลคานี่ครับคอนเฟอเรนซ์รอบคัดเลือกครับคู่นี้เตะกันตีหนึ่งฮิเบอร์เนียนกราวครับคือสังเวียนในค่ำคืนนี้อเลสซานโดซินารีเฮดโค้ชเจ้าถิ่นแล้วก็ทีมเยือนจะเป็นอิเลียดายานะครับเกมแรกเสมอกันมา 0-0 เกมนี้ต้องหาผู้ชนะเพื่อเข้ารอบนะครับสำหรับทางด้านฮัมรูนสปาร์ตันในลีกมอลโดวายังไม่เปิดฤดูกาลส่วนทางด้านบอลคานี่ในลีกโคโซโวก็ยังไม่เปิดฤดูกาลครับแต่ว่าฤดูกาลล่าสุดจบที่แชมป์นะครับเสมอกันมาเกมแรก 0-0 ครับ 0.75 ของบอลคานี่กลายเป็นฮัมรูนสปาร์ตันซึ่งจะเป็นเจ้าบ้านในวันนี้ทำได้ในเกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาต่ำด้วยฮัมรูนสปาร์ตันถ้าไม่นับเกมกับบอลคานี่ครับพวกเขาเพิ่งจะชนะลินคอนมา 0-1 นะครับแล้วก็เกมแรกแพ้ลินคอน 0-1 เช่นกันเรียกว่าบ้านใครคนนั้นโดนครับแต่ว่าผ่านเข้ารอบมาได้ครับในเกมที่2เนี่ย 0.25 ทำได้และมาต่ำแต่ว่าเกมแรกในการเจอกัน 0.75 ทำไม่ได้นะครับแล้วก็มาต่ำ10 เกมล่าสุดถ้าขึ้นให้ดูตรงนี้ครับยังมีเกมกับเซียมาวันเดอร์เอฟซีด้วยน่าจะทำได้ทั้งหมดที่6เกมครับแล้วก็แตะสูงน่าจะอยู่ทั้งหมดที่4เกมส่วนบอลคานี่ครับบอลคานี่เสมอกับฮารุนสปาร์ตันนั่นคือเกมที่บอกไปนะครับแล้วก็ทำไม่ได้ครับเพราะ 0.75 มาต่ำพวกเขาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนหน้านี้ผ่านทางด้านของ UE Santa Croma ครับคือเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยแพ้ 0-1 ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นชนะได้ 2-1 นะครับ 1.5 เกมที่เล่นในบ้านทำไม่ได้มาต่ำแล้วก็เกมที่ไปเยือนครับกำแพง1ลูกเจ้าตามกำแพงมาสูงนะครับดูจากตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ตามกำแพงมีแค่เกมเดียวที่ขึ้นมาครับน้อยจริงๆแล้วก็ไปสูงเนี่ยผมมองว่าน่าจะมากกว่า2เกมนะมีทั้งอุ่นเครื่องกับทางด้านของมาริเชวานะครับแล้วก็อุ่นกับพริสติน่าด้วยรวมถึงมีเกมที่ลงเล่นกับทางด้านของฟูเช่โคโซโวครับนั่นคือในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับคือในช่วงเดือนพฤษภายังอยู่ใน ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคู่นี้ครับกำแพงก็อยู่กับทีมเยือนอย่างบอลคานี่ครับ 0.25 ได้เต็มครับสูง 2.75 ได้ 0.97 และต่ำได้ 0.74 ก็ยังมองว่าเกมนี้ฮัมลูนสปาร์ตันได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าไม่ได้เหนือกว่าบอลคานี่มากนักนะครับกำแพงมาที่ทีมเยือนแบบนี้น่าสนใจครับ 0.25 ก็ลุ้นบอลคานี่ไปเลยครับให้บุกชนะอย่างน้อยที่ 0-1 ครับคู่นี้ไม่น่าจะยิงกันเยอะนะดูจากคุณภาพแล้วต้องว่ากันตามนั้นนะครับให้ 0-1 ครับทีมเยือนกำชัยและเข้ารอบต่อไปครับ สรุป 8 คู่วันนี้ครับอาร์เจนตินาจะชนะยูเครน 2-1 ครับไปที่ 0.75 ครับเผลอๆว่าน่าจะชนะได้มากกว่านี้ด้วยนะครับโมร็อกโกจะเสมออิรัก 1-1 ครับ 1 ลูกของโมร็อกโกแล้วก็ 0.75 ลุ้นอิรักนะครับ USA กับกินีครับลุ้นกินีครับให้เสมอที่ 1-1 ทุกกำแพงของ USA 1 ลูกและ 1.25 ลุ้นกินีครับให้มีแต้มนะปารากวัยกับมาลีครับให้มาลีชนะ 2-1 ครับถึงแม้ว่ากำแพงอยู่กับปารากวัยนะครับไม่ว่าจะมี เสมอปารากวัย 0.79 และ 0.25 ได้เต็มแบบนี้ก็ผมว่าลุ้นมาลีมีโอกาสพอๆกันนะครับให้มาลีชนะไปเลยครับที่2-1 อิสราเอลกับญี่ปุ่นให้ญี่ปุ่นยังคงคุณภาพดีกว่าลุ้นที่ 0.5 ของทีมซามูไรครับให้ชนะ 2-1 เฟเนบาเช่จะเปิดบ้านถล่มลูกาโน่ได้ 4-1 นะครับมองว่าเกมนี้ 1.75 หรือ 1.5 เดินหน้าอยู่เฟเนบาเช่เล่นในถิ่นโซกูสราโคกูแบบนี้ครับมูรินโญ่น่าจะพาลูกทีมยำได้นะครับสโลวานบาติสลาวาครับน่าจะชนะเซลเย่ได้ที่ 2-0 ครับลุ้นที่ 0.5 แล้วก็ฮัมรุนสปาร์ตันกับบอลคานี่ให้ทีมเยือนบุกชนะไปเลยครับที่ 0-1 นะครับเป็นกำแพงทีมเยือนด้วย 0.25 สำหรับบอลคานี่นะครับนี่คือ 8 คู่ของวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้กันในวันนี้ @ad33 ตัวแน่นอนครับอย่าลืมแอดกันมาครับตามติดกับแอ๊ดดี้กันได้วีเบอร์ตองเดซัตและโหนยกทุกค่ำคืนส่งตรงให้กับทุกท่านนั่นเองนะครับพิเศษแบบนี้ยังไงก็ที่ @ad33 ตัวเท่านั้นกิจกรรมหน้าช่องเหมือนเช่นเคยครับวันนี้ก็จะเป็นคู่ของอาร์เจนตินากับยูเครนทายมาใต้คลิปนี้นะครับเม้นไปเลยครับทายถูกก็แคปหน้าจอส่งที่ @ad33 ตัวแน่นอนว่าติดต่อรับ100สำหรับผู้ที่ทายถูกทายแค่คู่นี้เท่านั้นครับคู่แรกของแต่ละวันนั่นเองใครทายคู่อื่นมาก็ถ้าทายถูกก็ไม่ได้รางวัลอยู่ดีนะครับอ่ะอย่างก็ตามครับอย่างที่บอกไปก็คู่แรกวันนี้อาร์เจนกับยูเครนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับแน่นอนว่าจะได้มาเจอวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ในทุกวันและทุกคลิปนะครับยังไงวันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ